ค่ะ เราก็ทำการแกะแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะ เราก็เป็นสินค้าของเรานะคะ มี 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 นะคะ มีทั้งหมด 7 ชิ้น เดี๋ยวเราจะทำการแกะมาเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาดูกล่องเล็กก่อนไหมคะ กล่องเล็กนี่มันคืออะไรนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ แกะเลยค่ะ สิ่งที่เราเปิดเจอมาแท้นี่เลยค่ะ เป็นหัวชาร์จนะคะ ตัวนี้จะเป็นหัวชาร์จที่ 65 วัตต์ค่ะ 65 วัตต์นะคะ ก็จะมีตัว USB 1 2 แล้วก็ 3 แล้วก็มี Type C อีก 1 แล้วก็ 2 นะคะ นี่นะคะ เป็นชาร์จแบบเร็วนะคะ เป็น Quick Charge นะคะเพื่อนๆ ก็ 1 ตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำการเปิดอีกนะคะ ตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ ทำการ เปิดออกมานะคะ คืออะไร อันนี้คือเป็นที่ cover นะคะ เป็นของ ตัว Note 20 S23 ค่ะเพื่อนๆ นี่คือสั่งมาแล้วก็สามารถที่จะประกบตรงนี้ได้ด้วยนะคะ สามารถชาร์จได้ด้วยนะคะ 1 ชิ้นนะคะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นซองๆค่ะ เดี๋ยวทำการแกะก่อนนะคะ ก็จะเป็นซองมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูไปทีละอันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือตัวที่เป็น ติดหน้าเป็นสกรีนนะคะ เป็นสกรีนของ ตัว S23 เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ มี 2 เซตมาด้วยกัน แล้วก็ตัวนี้เป็นด้านหน้านะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็มีตัวอุปกรณ์มาให้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการแปะนะคะสำหรับตัวอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ Wiffer นะคะ ตัวที่เป็นแบบ remove ต่างๆ แล้วก็มีมาให้ 3 ชุดนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็มีตัว <coughs> นี่นะคะ ตัวขูดด้วย แล้วชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอะไร เดี๋ยวเราทำการแกะเลยนะคะ แกะออกมาจะเป็นชิ้นที่ เรา จะต้อง แกะออกมาเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ชิ้นนี้คือตัว S23 เหมือนกันนะคะ แต่เป็น cover ที่ปิดได้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาของตัวเองเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นแบบสีขาวใสค่ะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แกะออกมาอย่างนี้แล้วก็ใส่ครอบไปนะคะ แล้วก็หนีบนะคะ เป็นสีขาวใสนะคะ ครอบออกมาแบบนี้เลยค่ะ ก็จะอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการใส่ด้วยนะคะ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่ได้มาก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็น glass นะคะ temperature glass นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ป้องกันแล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะป้องกันตัวการ์ดนะคะ ก็แกะมาได้แกะมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็แกะมาเลยค่ะ มันจะอยู่ข้างในเดี๋ยวมาแกะอีกรอบนึงนะคะ ตัวนี้แกะอีกรอบนึงนะคะ เพื่อที่เราจะได้เห็นนะคะ อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้เลยค่ะ เป็น protection เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็น protection ที่เป็นกรอบนะคะ แต่ว่าตัวนี้มาแค่ตัวเดียวเองล่ะค่ะ เพราะจริงๆเราสั่งไปเหมือนจะเป็น2ตัว เดี๋ยวขออนุญาตทำการแกะก่อนนะคะเพื่อนๆ แกะรายละเอียดออกมาเนาะ เอ๊ะ ทำไมมันมาแค่ตัวเดียวอ่ะ อ๋อ เราสั่งมาอีกอันนึง อ๋อ นี่ค่ะ เป็นตัวที่มันมี5ชิ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นกรอบ นี่เลยนะคะ 1 อันนะคะ เป็นตัว1อัน แล้วก็มีตัวกระจกมาให้2อัน แบบนี้นี่เป็นตัวครอบกระจกนะคะ ตัวครอบกระจก แล้วก็มีผ้ามาให้นะคะ เป็นผ้าเช็ดนะคะ แล้วก็มีตัวเคลือบ แล้วจะมีอีกตัวนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คือตัวกระจกนะคะ ตัวนี้เป็นกระจกหน้า2อันนะคะ มันจะเป็นครอบแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่วยกันนะคะ ก็นี่ค่ะ สินค้าทั้งหมด แล้วที่สำคัญคือเขาแถมอันนี้มาให้ด้วยค่ะ เป็นตัวแถมนะคะ มีแถมมาให้อีก1อันนะคะ ก็นี่คือตัวนี้เขาแถมเป็นตัวแถมหน้ากรอบของอาพี่ is coming นี่ค่ะ เป็นตัว อ๋อ เป็นตัวกรอบของเราตัวนี้นะคะ